กลิ่นอายรักในเมืองหลวง ก้อยเพิ่งย้ายจากเชียงใหม่มาไม่นานด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวังและแรงกายที่พร้อมจะทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งของกรุงเทพเมืองที่ไม่เคยหลับไหลแห่งนี้ ห้องเช่าเล็กๆในซอยเปลี่ยวดูจะเป็นที่พึ่งพักกายใจเพียงแห่งเดียวของเธอในตอนนี้แสงไฟสลัวจากหลอดนีออนส่องกระทบผิวกายขาวนวลที่บอบบางรับกับเรือนผมยาวสลวยจรกกลางหลัง รูปหน้าเรียวเล็กจมูกโด่งรั้นรับกับริมฝีปากอบอิ่มที่มักจะแย้มยิ้มอย่างอ่อนโยนพร้อมกับทรวงอกที่ใหญ่จนน่าสัมผัส เธอเอนกายลงบนเตียงไม้ซี่เก่าๆในห้องพักที่อบอ้าวแม้จะมีพัดลมตัวจิ๋วพยายามพัดพาความร้อนออกไปแต่มันก็ดูจะสู้ความอบอ้าวของค่ำคืนในเมืองหลวงไม่ไหว เสียงจากห้องข้างๆดังขึ้นเป็นระยะสันชายหนุ่มร่างสูงโปร่งผิวคล้ำแดดจากการทำงานที่โรงงานเดียวกันเขาเป็นคนสุรินทร์มีรอยยิ้มจริงใจดวงตาคมกริบแต่ทว่าอบอุ่น สันมักจะส่งเสียงทักทายก็อยู่เสมอเวลาที่เจอกันหน้าห้องหรือเวลาที่เดินสวนกันไปทำงาน ความสุภาพและท่าทีเป็นมิตรของสันทำให้ก้อยรู้สึกสบายใจขึ้นบ้างในความโดดเดี่ยวของเมืองใหญ่ คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบสงัดมีเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไรรอบห้องเช่า ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจก็ดังขึ้นจากห้องของก้อยตามมาด้วยเสียงโครมครามก้อยตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวเพราะสิ่งที่ทำให้เธอตกใจสุดขีดคือตุ๊กแกตัวใหญ่ยักษ์ย้ายที่เกาะอยู่บนฝาผนังและมันก็ตกลงมาเกือบจะโดนเธอพอดี ก้อยตัดสินใจรวบรวมความกล้าวิ่งออกไปเคาะประตูห้องข้างๆอย่างแรงปังปัง คุณสันคะคุณสันช่วยก้อยด้วยค่ะเสียงของเธอนั้นสั่นระริกปลายคางชิดอกสายตาหลุบต่ำมองเท้าตัวเอง สันที่กำลังจะเข้านอนรีบเปิดประตูออกมาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวลเมื่อเห็นก็ยืนตัวสั่นน้ำตาคลอเบ้า เกิดอะไรขึ้นครับคุณก้อยเสียงทุ้มต่ำของสันทำให้ก้อยรู้สึกอุ่นใจขึ้นเล็กน้อย ตุ๊กแกคักมันตัวใหญ่มากเลยค่ะก้อยกลัวก้อยพูดเสียงสั่นสันมองเข้าไปในห้องของก้อยเห็นตุ๊กแกตัวเขื่องเกาะอยู่บนผนังห้องท่าทางมันดูไม่เป็นมิตรเอาเสียเลย ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ สันเดินเข้าไปในห้องของก้อยอย่างใจเย็นเขามองหาไม้กวาดหรืออุปกรณ์อะไรก็ได้ที่จะช่วยไล่มันไป ก้อยยืนตัวแข็งอยู่ข้างหลังเขามองแผ่นหลังกว้างของสันด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งโล่งใจปลอดภัยและบางอย่างที่เธอเองก็อธิบายไม่ถูก เมื่อสันจัดการไล่ตุ๊กแกออกไปได้สำเร็จเขาก็หันกลับมาหาก้อยที่ยังคงยืนนิ่งด้วยใบหน้าซีดเผือด เรียบร้อยแล้วครับคุณก้อยปลอดภัยแล้วสันพูดพร้อมรอยยิ้มอบอุ่นก้อยเงยหน้าขึ้นมองเขาดวงตาที่เพิ่งผ่านพ้นความหวาดกลัวจ้องลึกเข้าไปในดวงตาคมกริบของสัน ขอบคุณมากนะคะคุณสันก้อยไม่รู้จะทำยังไงดีถ้าไม่มีคุณน้ำเสียงของเธอยังคงแผ่วเบาแต่แฝงไว้ด้วยความรู้สึกขอบคุณอย่างจริงใจสันหัวเราะเบาๆไม่เป็นไรครับยินดีช่วยเหลือเสมอครับเขาเห็นว่าก็ยังคงมีอาการตกใจอยู่จึงเอ่ยชวนคุณก้อยนั่งพักก่อนไหมครับเดี๋ยวผมชงน้ำอุ่นให้ ก้อยพยักหน้าช้าๆสันจึงเดินเข้าไปในครัวเล็กๆของก้อยเพื่อชงน้ำอุ่นให้ในระหว่างที่เขากำลังชงน้ำสายตาของก้อยก็กวาดมองไปรอบๆห้องเห็นความสะอาดเรียบร้อยแม้จะเป็นห้องเล็กๆสันกลับมาพร้อมแก้วน้ำอุ่นส่งให้ก้อยเธอยกขึ้นจิบช้าๆรู้สึกได้ถึงไออุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย คุณก้อยมาจากเชียงใหม่ใช่ไหมครับสันเปิดบทสนทนาก้อยพยักหน้าครับทำไมถึงมาทำงานที่กรุงเทพครับสันถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ก็อยากลองมาหาประสบการณ์ใหม่ๆแค่ที่เชียงใหม่ก็มีงานเยอะนะคะ แต่ก็อยากลองมาใช้ชีวิตที่นี่ดูบ้างก้อยตอบด้วยรอยยิ้มจางๆแล้วปรับตัวได้ไหมครับสันถามด้วยความเป็นห่วง ก็ยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ค่ะ มันค่อนข้างแตกต่างจากที่เชียงใหม่มาก แต่ก็พยายามปรับตัวอยู่ค่ะก้อยตอบอย่างตรงไปตรงมา บทสนทนาเล็กๆน้อยๆดำเนินไปเรื่อยๆจากเรื่องชีวิตในเมืองหลวงไปจนถึงเรื่องความฝันและความคาดหวัง สันเล่าเรื่องชีวิตของเขาที่สุรินทร์ให้ฟังบ้างทำให้ก้อยรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีชีวิตเรียบง่ายและจริงใจบรรยากาศในห้องค่อยๆเปลี่ยนจากความตึงเครียดเป็นความผ่อนคลายไออุ่นจากแก้วน้ำอุ่นในมือและไออุ่นจากบทสนทนาที่กำลังดำเนินไปทำให้ความเหงาที่เคยเกาะกุมจิตใจก้อยค่อยๆเลือนหายไปชั่วขณะ เวลาล่วงเลยไปจนดึกดื่นก้อยรู้สึกง่วงงุนขึ้นมาเล็กน้อยสันสังเกตเห็นจึงเอ่ยขึ้นว่าดึกแล้วนะครับคุณก้อยพักผ่อนเถอะครับ ก้อยพยักหน้าขอบคุณอีกครั้งนะคะคุณสันที่ช่วยก้อยวันนี้เธอเงยหน้ามองเขาอีกครั้งด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณปนความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก ยินดีครับสันตอบกลับด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่นเขาลุกขึ้นยืนก้อยก็ลุกขึ้นตามไปส่งเขาที่หน้าประตู ก่อนที่สันจะเดินออกไปเขามองก้อยด้วยสายตาที่ลึกซึ้งกว่าเดิมเหมือนมีบางอย่างที่กำลังก่อตัวขึ้นในห้วงความคิดของเขา และก้อยเองก็รู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดแปลกๆที่แผ่ออกมาจากชายหนุ่มตรงหน้า เมื่อประตูปิดลงก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิม เธอยกมือขึ้นสัมผัสแก้มตัวเองที่ร้อนเผาหัวใจเต้นแรงกว่าปกติกลิ่นหอมจางๆจากตัวสันยังคงอบอวลอยู่ในห้อง ความรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นที่เขามอบให้ในค่ำคืนนี้เป็นสิ่งที่เธอไม่เคยได้รับจากใครมาก่อนในเมืองใหญ่แห่งนี้เธอทิ้งตัวลงบนเตียงพยายามข่มตาหลับแต่ภาพรอยยิ้มอบอุ่นและดวงตาคมกริบของสันยังคงวงเวียนอยู่ในห้วงความคิดของเธอตลอดทั้งคืน วันต่อมาบรรยากาศในโรงงานดูเหมือนจะปกติแต่ภายในใจของก้อยกลับไม่เหมือนเดิมทุกครั้งที่สายตาเธอไปปะทะกับสันหัวใจของเธอมักจะเต้นแรงผิดจังหวะ สันเองก็เช่นกันเขามักจะแอบมองก้อยอยู่เสมอด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความสนใจ วันนั้นหลังเลิกงานท้องฟ้ามืดครึ้มเมฆฝนตั้งเขามาแต่ไกลก็เดินกลับห้องด้วยความรู้สึกกังวลเพราะพกพาความหวั่นไหวที่เกิดขึ้นกับสันมาตลอดทั้งวัน และแล้วพายุฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตาเสียงฟ้าคะนองดังสนั่นหวั่นไหวก็รีบปิดหน้าต่างอย่างรวดเร็วเธอเดินไปจุดธูปไหว้พระบนหิ้งพลางอธิษฐานให้สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตเธอไป หลังจากนั้นไม่นานแสงไฟในห้องก็ดับพรึบลงความมืดมิดเข้าครอบงำก็สะดุ้งเล็กน้อยแต่ความมืดคราวนี้ไม่ได้ทำให้เธอหวาดกลัวเท่ากับครั้งก่อนเพราะลึกๆในใจเธอกำลังคิดถึงใครบางคน คุณก้อยครับไฟดับใช่ไหมครับเสียงของสันดังมาจากหน้าห้อง ก้อยรีบเดินไปเปิดประตูเธอเห็นสันยืนอยู่หน้าห้องในความมืดร่างกายเขาเปียกปอนเล็กน้อยจากสายฝนที่สาดกระเซ็น ค่ะคุณสันดับหมดเลยก้อยตอบ ผมมีเทียนไขกับไฟแช็กครับคุณก็ให้ผมเข้าไปในห้องหน่อยได้ไหมครับสันถามด้วยน้ำเสียงสุภาพ เข้ามาเลยค่ะคุณสันก้อยเปิดประตูให้กว้างขึ้นสันก้าวเข้ามาในห้องพร้อมกับเทียนไขและไฟแช็ก เขาจุดเทียนวางไว้บนโต๊ะกลางห้องแสงเทียนสลัวสลัวส่องกระทบใบหน้าของทั้งสองทำให้บรรยากาศในห้องดูโรแมนติกขึ้นมาอย่างน่าประหลาด ขอบคุณนะคะคุณสันก้อยพูดด้วยรอยยิ้มเธอรู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างบอกไม่ถูกเมื่อได้เห็นแสงเทียนและเงาของสันที่ทาบทับลงบนผนังห้อง ความเงียบเข้ามาปกคลุมอีกครั้งมีเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสองที่ดังขึ้นเล็กน้อย สันค่อยๆเลื่อนตัวเข้าไปใกล้ก้อยเขาโน้มตัวลงไปกระซิบข้างหูเธอเบาๆคุณก้อยผมรู้สึกดีมากที่ได้คุยกับคุณในคืนนี้ ก้อยตัวชาว่าไปทั้งตัวเธอเงยหน้าขึ้นมองสันดวงตาของทั้งสองสบกันในความสลัวของแสงเทียนความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ถูกกำลังก่อตัวขึ้นในช่องว่างระหว่างกัน สันเลื่อนมืออีกข้างขึ้นมาแตะที่แก้มเนียนของก้อยอย่างแผ่วเบาปลายนิ้วโป้งลูบไล้เบาๆไปตามผิวแก้มที่นุ่มนิ่มของเธอ ก้อยหลับตาลงช้าๆซึมซับสัมผัสที่อ่อนโยนนั้นกลิ่นกายของสันที่อบอวลอยู่รอบตัวเธอช่างหอมหวนอย่างน่าประหลาดใจ สันโน้มใบหน้าลงมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนปลายจมูกของเขาสัมผัสกับปลายจมูกของก้อยลมหายใจอุ่นๆของเขารดรินอยู่ข้างแก้มเธอ ความตึงเครียดที่แฝงไปด้วยความปรารถนาเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วทั้งห้อง ก้อยหัวใจเต้นระรัวจนแทบจะทะลุออกมาจากอกเธอรู้สึกได้ถึงความร้อนที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างกายราวกับมีเปลวไฟเล็กๆกำลังลุกโชนขึ้นในตัวเธอ ริมฝีปากของสันค่อยๆประทับลงบนริมฝีปากอบอิ่มของก้อยอย่างแผ่วเบาราวกับจะลิ้มรสความหวานที่ซ่อนอยู่ ก้อยตอบรับสัมผัสนั้นอย่างลังเลในตอนแรกแต่เมื่อสัมผัสของสันอ่อนโยนและนุ่มนวล เธอจึงเริ่มตอบสนองอย่างเต็มที่มือของเธอเลื่อนขึ้นไปโอบรอบลำคอของสัน ส่วนมือของสันก็เลื่อนมาโอบเอวที่บอบบางของเธอไว้แน่นขึ้น ดึงร่างของเธอเข้ามาใกล้จนแทบจะไม่มีช่องว่างระหว่างกัน จูบนั้นเริ่มต้นด้วยความอ่อนโยนแต่เมื่อความปรารถนาที่ซ่อนเร้นปะทุขึ้นมันก็กลายเป็นจูบที่เร่าร้อนและดูดดื่มมากขึ้น สันขบเม้มริมฝีปากของก้อยอย่างแผ่วเบาดูดซาบความหวานจากเธอ ก้อยครางในลำคออย่างแผ่วเบาตอบรับสัมผัสที่เร่าร้อนของเขา สันค่อยๆบรรจงจูบไล่ลงมาตามลำคอระหงของก้อยปลุกเร้าความรู้สึกที่ซ่อนเร้นในตัวเธอ ก้อยแหงนหน้าขึ้นเล็กน้อยปล่อยให้เขาได้สัมผัสเธอได้อย่างเต็มที่สัมผัสจากริมฝีปากของสันนั้นช่างร้อนแรงราวกับจะเผาไหม้ทุกอนูของร่างกายเธอซึ่งทำให้ขนลุกชูชันไปทั้งตัว สันเลื่อนมือลงจากเอวไหลไปตามสะโพกโค้งมนของก้อยอย่างช้าๆนิ้วของเขาสัมผัสกับเนื้อผ้าที่บางเบาก่อนจะค่อยๆสอดเข้าไปใต้ชายเสื้อ ก้อยสะดุ้งเฮือกเล็กน้อยแต่ไม่ได้ขัดขืนเธอหลับตาพริ้มปล่อยให้สัมผัสอันอ่อนโยนแต่เร่าร้อนของสันพาเธอไป สันค่อยๆปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตของเขาออกทีละเม็ดเผยให้เห็นแผงอกกำยำที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามที่แข็งแรงก้อยมองเห็นเงาของเขาในแสงเทียนที่ริบหรี่หัวใจของเธอเต้นระรัวอย่างควบคุมไม่ได้ สันถอดเสื้อของเขาออกอย่างช้าๆก่อนจะค่อยๆเลื่อนมือไปช่วยก้อยปลดเสื้อผ้าของเธอออกอย่างบรรจง เมื่ออาภรณ์ที่เคยปกปิดร่างกายถูกปลดออกไปทีละชิ้นสัมผัสระหว่างกันก็ยิ่งแนบแน่นขึ้น เมื่อเนินนอกที่ใหญ่และนุ่มนวลถูกหน้าอกที่แข็งแรงของสันกดทับความร้อนจากผิวกายของทั้งสองที่สัมผัสกันโดยตรงทำให้ความปรารถนาที่ซ่อนเร้นทวีความรุนแรงขึ้น ก้อยโอบแขนรอบคอของสันลูบไล้แผงอกของเขาอย่างแผ่วเบาเธอซบหน้าลงกับซอกคอของสันสูดดมกลิ่นกายของเขาอย่างลึกซึ้ง กลิ่นเหงื่อปนกลิ่นกายของสันนั้นช่างเย้ายวนใจเธอเสียจริง สันอุ้มก้อยขึ้นอย่างแผ่วเบาร่างกายของทั้งสองแนบชิดกันจนสัมผัสได้ถึงความร้อนจากกายของอีกฝ่าย เขาอุ้มก้อยที่เปลือยเปล่าและผิวขาวนวลเดินไปที่เตียงอย่างช้าๆแสงเทียนที่สลัวสลัวยังคงส่องสว่างอยู่ทำให้เห็นเงาของทั้งสองที่ทาบทับลงบนผนังห้อง เมื่อวางก้อยลงบนเตียงสันก็โน้มตัวลงมาจุมพิตเธออีกครั้งคราวนี้เป็นจูบที่ลึกซึ้งและเร่าร้อนกว่าเดิม มือของสันเริ่มลูบไล้ไปตามเรือนร่างอันอ่อนนุ่มของก้อยอย่างแผ่วเบาปลุกเร้าทุกเส้นประสาทสัมผัสของเธอ ก้อยครางในลำคออย่างแผ่วเบาด้วยความรู้สึกที่ท่วมท้นเธอจิกเล็บลงบนแผ่นหลังของสันอย่างไม่รู้ตัว เสียงหอบหายใจของทั้งสองดังขึ้นเล็กน้อยผสมผสานกับเสียงฝนที่ยังคงกระหน่ำอยู่ด้านนอก แสงเทียนที่ริบหรี่เป็นพยานเงียบๆให้กับบทเพลงแห่งความปรารถนาที่กำลังบรรเลงขึ้นในค่ำคืนนี้ เป็นค่ำคืนอันยาวนานราวกับไม่มีที่สิ้นสุด แสงเทียนที่สลัวสลัวส่องกระทบเรือนร่างของทั้งสองที่พันเกี่ยวกันราวกับกำลังร่ายรำบทเพลงแห่งความรักที่เร่าร้อนแต่ทว่าละมุนละไม สัมผัสจากสันนั้นช่างละเอียดอ่อนและปรารถนาเขาไม่ได้เร่งรัดแต่กลับค่อยๆพาเธอไปสู่ห้วงแห่งความสุขอย่างช้าๆก้อยรู้สึกเหมือนถูกอบอุ้มไว้ด้วยความรักความปรารถนาที่เคยซ่อนเร้นในใจของเธอถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ เธอกอดสันไว้แน่นซึมซับทุกสัมผัสที่เขามอบให้ไออุ่นจากร่างกายของเขาแผ่ซ่านเข้ามาในหัวใจทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงครวญครางแผ่วเบาหลุดออกมาจากริมฝีปากของก้อยเมื่อสันปลุกเร้าเธอให้ไปถึงจุดสูงสุดของความรู้สึก และเมื่อมังกรสีดำอันทรงพลังได้สอดตัวเข้าไปในถ้ำหยกสีขาวอันนุ่มนวลและบีบรัดแน่น จากนั้นก็ถูกพายุอันบ้าคลั่งกระแทกเข้ามาอย่างไม่ขาดสายราวกับพายุทอร์นาโดอันบ้าคลั่ง ร่างกายของก้อยก็สั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้หัวใจของเธอเต้นระรัวราวกับกลองศึกเลือดลมสูบฉีดไปทั่วทั้งร่างกาย ความรู้สึกร้อนเผาแผ่ซ่านจากปลายเท้าจรดปลายผมเธอปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับกระแสคลื่นแห่งความปรารถนาที่สันกำลังมอบให้ ราวกับถูกดึงดูดเข้าสู่ห้วงลึกที่สุดของความหฤหรรษ์ เสียงเตียงนอนของก้อยยกกระแทกกับผนังบ้านเช่าอย่างรุนแรงและทีเสียจนนึกว่าเป็นเสียงปรบมือ เวลาผ่านไปช้าๆแสงเทียนเริ่มสั้นลงเรื่อยๆแต่เปลวไฟแห่งความรักในหัวใจของทั้งสองกลับยิ่งโชติช่วงชวานยิ่งขึ้น สันกระซิบถ้อยคำรักข้างหูก็อย่างแผ่วเบาถ้อยคำที่ทำให้หัวใจของเธอพองโตเต็มไปด้วยความสุข ความรู้สึกที่ลึกซึ้งและจริงใจนั้นทำให้ก้อยรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว เธอพบที่พึ่งพิงทางใจที่เธอสามารถมอบทั้งกายและใจให้ได้อย่างหมดจด เมื่อทุกอย่างสงบลงทั้งสองนอนอบกอดกันอยู่ภายใต้ผ้าห่มผืนบางเสียงฝนที่เคยกระหน่ำเริ่มเบาบางลง กลายเป็นเสียงพรำๆที่ชวนให้รู้สึกง่วงงุนก้อยซบหน้าลงบนแผงอกของสันเธอได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ กลิ่นกายของเขายังคงอบอวลอยู่รอบตัวเธอทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น คุณสันคะก้อยกระซิบเบาๆเสียงของเธอแหบพร่าเล็กน้อยจากความรู้สึกที่เพิ่งผ่านพบ ครับคุณก้อยสันตอบรับเขาลูบไล้ผมของเธออย่างอ่อนโยนริมฝีปากของเขากดจูบลงบนหน้าผากเธออย่างแผ่วเบา ก้อยไม่เคยรู้สึกดีแบบนี้มาก่อนเลยค่ะมันเหมือนฝันไปเลยก้อยพูดเสียงแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกสันกอดเธอแน่นขึ้น ผมก็เหมือนกันครับคุณก้อยคุณทำให้โลกของผมสว่างขึ้นสันตอบกลับ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งความสุขความปรารถนาและความผูกพันที่กำลังก่อตัวขึ้นเขารู้สึกได้ว่าหัวใจของเขากำลังถูกเติมเต็มอย่างสมบูรณ์ ค่ำคืนนั้นเป็นพยานถึงการเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและเร่าร้อนของทั้งสอง แสงเทียนที่ค่อยๆมอดดับลงไม่ได้หมายถึงการสิ้นสุดแต่เป็นการเริ่มต้นของแสงแห่งความรักที่กำลังจะส่องสว่างในชีวิตของก้อยและสัน รุ่งเช้าแสงอาทิตย์ลอดผ่านผ้าม่านเข้ามาในห้องอย่างแผ่วเบา ก้อยลืมตาขึ้นช้าๆเธอเห็นสันนอนหลับอยู่ข้างๆใบหน้าของเขาดูสงบและอ่อนโยน ก้อยยิ้มเล็กน้อยเธอรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงที่กำลังก่อตัวขึ้นในหัวใจ ความสัมพันธ์ของก้อยและสันเริ่มต้นจากเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่นำพาพวกเขาเข้ามาใกล้กัน แต่ทุกสัมผัสทุกคำพูดและทุกความรู้สึกที่พวกเขามอบให้กันในสองค่ำคืนที่ผ่านมานั้นได้สร้างสายใยแห่งความรักที่แน่นแฟ้นและยากที่จะตัดขาด บัดนี้ชีวิตในเมืองใหญ่ของก้อยไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วเพราะเธอมีสันอยู่เคียงข้างและสันเองก็เช่นกันเขาพบความรักและความอบอุ่นในตัวก้อยหญิงสาวที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเขาให้สมบูรณ์ หลังจากนั้นเป็นต้นมาในทุกค่ำคืนก็จะมีเสียงกระแทกของเตียงที่กระทบกับผนังห้องดังเป็นระยะระยะชวนให้น่าฟังเสียเหลือเกิน